กลับมาอีกหนึ่งช่วงครับของเที่ยวนี้ขอเมาท์เราจะไปที่ประเทศ Puerto Rico
ท่าเยอะอ่ะเป็นคนท่าเยอะมาก
ภาษาที่ใช้อะไรภาษาอะไรพี่
อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวฉันพูดว่าสเปนมันก็ Hola อย่างเงี้ยฉันเดาใช่ไหม
ฮะ
แกต้องเป็นอย่างนั้นแน่พอเขา
ฮัลโหล
พูดภาษาอะไรครับตัดไหมเขาพูดภาษาสเปน
Hola
เห็นไหมฉันคิดอะไรผิดไหมอ่ะ
Puerto Rico ไปไงฮะ
โอ้โห ไป ก็ไกลเนาะเอาเป็นว่าถ้าบินเอาถ้าบินก่อนนะเพราะอันนี้พี่ไปโดยเรือ
ฮะ ฮะ
ถ้าบินกรุงเทพไปตั้งหลักที่ไมอามี่จะเป็นทางที่สั้นที่สุดจากไมอามี่ถ้าจะไป
ครับ
Puerto Rico เนี่ยไปเมืองซานฮวนซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยมันก็จะค่าตั๋วไม่แพงมากไงอาจจะไปกลับสักแบบ
อืม
8,000 แต่อย่างของพี่เงี้ยพี่พอจากไมอามี่แล้วพี่ cruise ไปไงล่องไปเรื่อยๆล่องไปมาไป
อ๋อมามี cruise ไป ถ้าเกิด cruise ใช้เวลากี่วันพี่
cruise ใช้เวลาจากไมอามี่กว่าจะไปถึง Puerto Rico ก็ประมาณ4วันล่วงเข้าวันที่ประมาณวันที่4อ่ะถึงจะไปถึง Puerto Rico
4 วัน ครับ ฮะ
เนี่ยอันนี้คือเราอยู่บนเรือเรือค่อยๆจอดเราก็จะเห็นแล้วว่า
อืม โห
เออ
เดี๋ยวนะแสดงว่าน้ำเขาลึกมากนะครับ cruise สามารถเทียบท่าได้อย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วดูคนดีเหลือตัวเท่ามดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เพราะว่าโอ้โห
พี่เนี่ยไม่รีบลงด้วยนะพี่รอที่จะอยู่บนหัวเรือก่อนให้คนลงไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าพอ
ดี ดีครับ
cruise จอดนี่คนแบบโอ้โห แม่อย่าลืมว่าลำหนึ่งเนี่ยประมาณ
4,000ได้ไหมพี่
3-4 พันต่อลำเออดังนั้นเนี่ยถ้าลงพร้อมๆกันแล้วเรือจอดพร้อมกัน3-4ลำวันนั้นพี่จำได้โอ้โห Puerto Rico เมืองซานฮวนนี้เดินไปไหนเจอแต่นักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็สนุกมันเป็นเมืองมุดที่แบบ
มี 4,000 คน อือหือ ปาร์ตี้
มีเสียงดนตรีอยู่ตลอดเวลา
ปาราดาดาปาราอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฉันแนะนำให้เปลี่ยนเพลงบ้างใช่พอมีการพูดถึงดนตรีอะไรก็ตาม
อะไร แซมบ้ามันใกล้สุดไงพี่
เออซาลซ่า
มันก็ซาลซ่า
อะไรพวกเนี้ยแบบมาโบเออ
อะไรเงี้ยคือเพลงนี้มันน่าจะ
แต่นึกถึงนักดนตรีชื่ออะไรคะ
บอก ลิกกี้มาร์ติน
ใช่ได้ไหมได้ไหมสักนิดเต้นแบบริกกี้อะไรอย่างงี้
อะไรนะ โอ้โหที่มันลิกกี้มาร์ติน ผมจินตนาการลิกกี้มาร์ตินแบบท่าเต้นลิกกี้มาร์ตินไม่ออกเลย
เออไม่แล้วพอลงเรือมาปุ๊บมีทีมนี้มารอแบบ
ครับ นี่หมวกนี่คือแบบมาทดอชัด
เออ
ๆโอ
อ๋อสักนิดนึงสักนิดนึงไม่ว่าคุณจะมาทางเรือหรือจะมาบินเข้ามา
้ ครับ
ถ้ามีวีซ่าอเมริกา
อ่า
ที่ยังไม่หมดอายุ
วีซ่า
สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นที่ไหนครับพอถึง Puerto Rico
อ่ะลงมาจริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์มันเนี่ยอยู่ที่ในเมืองเก่า
อ่า
แมนดูสิมันเป็นเมืองที่ศิลปะแทรกตัวอยู่ทุกมุม
โอ้โห
เราเดินเดินไปอ่ะข้างๆเอ้าเป็นเหมือนเป็นคนแต่เป็นภาพแบบ art เลยอย่างเงี้ย
อ่า
คือพี่ไปแล้วพี่รู้สึกเออว่ะชอบอ่ะมันศิลปะแบบซ่อนอยู่ตามเมืองเก่าๆแล้วบ้านเมืองเป็นสีสันสีนี่แบบบ้านติดกันนี่สีคนละสีเลยเป็นเมืองที่แบบมีสีฉูดฉาด
โอ้โหชอบนะ โอ้คนนี้เนี่ยหน้าคุ้นๆแล้วเป็นคนชอบภาพวาดศิลปะแล้วก็แต่นี่ทอนตังเนี่ย
นี่ฉัน ปัจจุบันภาพนี้มาอยู่บ้านฉันแล้ว
ทอนตังนั่นหมายความว่ากดไปเรียบร้อยจ้า เอาไปแล้วจ้าเรียบร้อย
แน่นอนเมืองเก่ามันจะมีแทรกไว้ด้วยจัตุรัสเล็กจัตุรัสน้อยจัตุรัสเห็นว่าที่พี่บอกว่าบ้านเมืองมันสีสันตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งพิพิธภัณฑ์มีทั้งโบสถ์เป็นมหาวิหารประจำเมืองอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเมืองที่แบบชิลๆสบายๆแล้วแบบ
อืม ฮะ อืม
เนี่ยทั้งเมืองเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเดินทุกถนนเลยอะ
คึกคักมาก
คึกคักเป็นเมืองที่แบบแล้วพี่ชอบเมืองที่แบบมันเหมือนเป็นเมืองที่หลอกล่อคนด้วยศิลปะ เราเดินไปเราจะแบบเฮ้ยมีไอ้นี่ตั้งอยู่ด้วยเหรอวะมันเป็นภาพหลอกของคนเมื่อกี้
หยอกล้อหยอกล้อเป็นการหยอกล้อ
ถนนทั้งเมืองเก่าอ่ะจะปูไว้ด้วยหินแบบนี้โคตรคลาสสิกเลยอ่ะ
นี่คือของเก่าอะพี่มันคือของเก่า
ใช่ คือปูไว้ด้วยหินอย่างเงี้ยทั้งเมืองทำให้เรานึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงปรากนึกถึงลูเบียนาในสโลวีเนียนึกถึงเมืองเก่าในหลายๆเมืองซึ่งแบบถนนจะปูด้วยหินแล้วมันคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่ง อ่า ฝั่งยุโรปส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ
เวลาเดินก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยมันสุนทรีอ่ะเพราะมันมีเสียงเพลงอยู่ตลอดเวลา
โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนคืออันนี้เมืองเก่าทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
อ่ะ ใช่
ทั้งหมดนี้
ใช่ในเมืองเก่าทั้งหมดเลยสีสันหมดเอาเรียกว่าคนที่ชอบเมืองประเภท colonial city
อืม
เมืองที่เคยเป็นอาณานิคมของสเปนอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบเป็นบ้านเรือนเก่าๆอาคารเก่าๆที่สเปนสร้างไว้เนี่ยมาที่เนี่ยเป็นอีกเมืองหนึ่ง
มีเสน่ห์นะผมว่า
อ้าวมีเสน่ห์
มันเป็นศิลปะอารยธรรมอีกหนึ่ง part แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งนะครับที่อ่ย่างเราเนี่ยเราอยู่ที่นี่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้เท่าไหร่หรอก
ใช่ ใช แล้วเดินไปเดินมามันจะชอบมีภาพวาดบนผนังภาพวาดแบบนักการเมืองที่นี่จะชอบล้อเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อยู่บนผนังแบบเดินแล้วสนุกเดินจริงๆแค่เดินในเมืองเก่า ไม่มีซอยไหนที่ไม่มีสีสันมันจะสีสันทุกซอยเออ
อืม เอาละ
อ่ะแต่ว่ายังมีส่วนอื่น
เบรกหน้าไหมพี่เบรกหน้า
โอเค
เบรกหน้าดีกว่าส่วนอื่นนี่ไปพาไปไหนบ้าง
ป้อมปราการริมทะเล
เราไปที่ไหน
แล้วก็ไปเจอบังเอิญเจองานเทศกาลพอดีโอ้โหมีเต้นกันยับอ่ะ
เฮ้ย ปาระไม่
เดี๋ยวแกดูเขาเต้น
เอาละ
ดีกว่าแมน
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
แล้วจะได้ก๊อปปี้ท่าเขามา
ได้ครับผมช่วงหน้าเจอกันครับในทริปนี้ขอเมาส์ฮะ
โดยบังเอิญพี่ก็ไม่รู้ตอนแรกก็เดินเล่นในเมืองเก่าไป
ครับ ฮะ
เดินเล่นในเมืองเก่าแล้วก็แบบเอ๊ะ เขามีอะไรนะเสียงดนตรีชึงช่างชึงช่าง
ถึงช่างด้วย
พอเจอโอ้โห เหมือนเขามีเทศกาลประจำเมืองพอดีแต่ละคนก็จะแต่งตัวออกมาอย่างนี้
อ่า ทำไมเขาเอาผ้าเช็ดพื้นมาใส่อะครับ
ฮะ